หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ขยับกายสบายชีวี เรื่อง ประเภทของการออกกำลังกาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ในวันอะไรคะ วันอะไรเอ่ย วันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วนะคะ อีกวันเราเรียนอีกวันหนึ่งก็คือพรุ่งนี้จะหยุดแล้วนะคะ ค่ะ ในวันพฤหัสบดี วันที่ 8 เดือนกรกฎาคม พศ 2564 นะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนรู้หน่วยขยับกายสบายชีวีอยู่นะคะ ค่ะ เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะเด็กๆ จำได้ไหมเอ่ย เรื่องอะไรคะ เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อนนะคะ แต่วันนี้ครูพินจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องประเภทของการออกกำลังกายนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวเราไปอะไรคะ ไปออกกำลังกาย ไปฟังเพลงออกกำลังกายพร้อมๆกับครูพิน แล้วก็ทำท่าประกอบเพลงด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันไปเลยค่ะ
Pinkfong. Pinkfong. Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark.
Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark.
Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark do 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 do, Grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt.
Run away do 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 do, run away do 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 do, run away do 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 do, run away. Safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last do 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 do, safe at last.
It's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end do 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 do, it's the end.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 do.
ค่ะเด็กๆเพลงก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนเอ่ยตื่นขึ้นมา เต้นพร้อมทำท่าประกอบเพลงมั้งคะค่ะเห็นไหมคะการออกกำลังกายทำให้อะไรคะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอารมณ์ดีไม่หงุดหงิดทำให้สมองเราดีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการออกกำลังกายกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเรามาดูประเภทของการออกกำลังกายนะคะค่ะประเภทของการออกกำลังกายก็คือการออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวนะคะเช่นการว่ายน้ำ 2. การวิ่ง 3. การเต้นตามจังหวะเพลงนะคะ 4. การปั่นจักรยานนะคะค่ะและมีอีกมากมายนะคะครูพินยกแค่ตัวอย่างมานะคะค่ะการที่เราออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวนี่ก็คือแชร์ร่างกายทุกส่วนนะคะไม่ให้อยู่นิ่งนะคะก็คือเป็นการออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะข้อต่อมาค่ะก็คือการออกกำลังกายอยู่กับที่นะคะ ค่ะเช่น การย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะหรือว่าเด็กๆจะกระโดดขาคู่ยกขาคู่กระโดดอยู่กับที่หรือว่ากระโดดขาเดียวอยู่กับที่นะคะค่ะแล้วก็กระโดดเชือกนะคะก็คือเป็นการออกกำลังกายอยู่กับที่นะคะค่ะเด็กๆก็พอจะเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการออกกำลังกายแล้วนะคะค่ะสุดท้ายนี้ครูพินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะและก็ครูพินมีใบงานให้เด็กๆทำท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูใบงานนะคะค่ะ ใบงานใบแรกนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายเล่นอะไรคะเล่นลูกบาสนะคะให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ข้อ 2 ให้เด็กบอกประเภทของการออกกำลังกายมาคนละ2ข้อนะคะเด็กๆค่ะ สุดท้ายนี้ครูพินก็ฝากเด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้อะไรคะ เด็กๆช่วงนี้นะคะมีโรคระบาดอะไรคะเด็กๆโควิด -19 นะคะให้เด็กๆหลีกเลี่ยงเข้าชุมชนที่แออัดนะคะแล้วก็เด็กๆล้างมือบ่อยๆเวลาออกข้างนอกนะคะให้เด็กๆอะไรนะคะสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ